คืนนี้มีเรื่องเล่า
ทางหลังวัด เรื่องขนหัวลุกที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ตอนนั้นคุณสุนทรยังอายุประมาณ สิบเอ็ด ขวบ วันนั้นเป็นวันหยุด คุณพ่อของคุณสุนทรบอกว่า เดี๋ยวเย็นๆจะไปบ้านลุงป้านป้าหน่อย บ้านคุณลุงคุณป้าของคุณสุนทรอยู่ที่ตำบลหนองขาม ห่างจากบ้านของคุณพ่อประมาณ สิบ กิโลเมตร หลังจากคุณพ่อเลิกงานประมาณ สี่โมงครึ่ง ก็ได้ปั่นจักรยานไปกันสองคนกับคุณสุนทร ถนนจะเป็นถนนลูกรังและไม่มีไฟ สองข้างทางจะเป็นป่ารกๆ ปั่นมาได้ประมาณครึ่งทาง เวลาประมาณห้าโมงครึ่ง พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ มีสุนัขสีดำตัวใหญ่วิ่งตัดหน้า แล้วหายเข้าไปในป่าข้างทาง คุณพ่อรีบหยุดจักรยานแล้วบ่นออกมาว่า มันออกมายังไงของมันวะ จากนั้นก็ปั่นต่อไปอีกสักพัก ปรากฏว่ายางแตก ช่วงเวลานั้นใกล้จะมืดเต็มที สองข้างทางมีแต่ป่า คุณพ่อจึงรีบเอาไขควงงัดยางในออกมา แล้วเอาผ้าขาวม้ายัดเข้าไปแทน กว่าจะเสร็จก็กินเวลาไปจนถึงหกโมงเย็น เป็นเวลาโพล้เพล้เริ่มจะมองไม่เห็นถนนแล้ว คุณพ่อจึงรีบปั่นไปเรื่อยๆจนใกล้จะถึง ด้านขวาจะเป็นป่าต้นสัก ส่วนด้านซ้ายจะมีลวดหนามขึงไว้ตลอดแนว ด้านในรั้วจะมีเจดีย์เล็กๆที่เป็นโกศเอาไว้เก็บกระดูกคนตาย คาดว่าถนนเส้นนี้จะเป็นถนนหลังวัดแห่งหนึ่ง จนเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ความมืดเริ่มปกคลุมไปทั่วบริเวณจนมองไม่เห็นทาง คุณสุนทรจึงหยิบไฟฉายออกมาช่วยส่องไฟไปตามทางข้างหน้า ทำให้สองฝั่งข้างทางดูเป็นภาพมัวๆมีเงาสะท้อนวิ่งไปมาจนดูน่าขนลุก ไม่ได้ยินทั้งเสียงของนกและแมลงที่ควรจะต้องได้ยิน ต้นไม้ทุกต้นหยุดนิ่งไม่มีไหวติงใดๆ คุณสุนทรก็เริ่มมองซ้ายมองขวาด้วยความฉงน คิดในใจว่า ทำไมมันถึงนิ่งเงียบขนาดนี้ มันจะไม่มีลมพัดต้นไม้ให้ส่งเสียงกลบความเงียบเลยเชียวหรือ แล้วป่าทั้งป่าจะไม่มีนกหรือแมลงอาศัยอยู่เลยแม้แต่ตัวเดียวเชียวหรือ สักพักคุณสุนทรได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างดังอยู่ข้างหลัง แต่เบามากจนฟังไม่ออกว่ามันคือเสียงของอะไร จนต้องพยายามเงี่ยหูฟัง แล้วเสียงก็ค่อยๆใกล้เข้ามา ตุบ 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 ลักษณะเหมือนอะไรบางอย่างกลิ้งตามหลังมา จึงได้เอาไฟฉายหันไปส่องดูข้างหลัง คุณสุนทรตกใจจนแทบจะตกจากจักรยาน ภาพที่เห็นคือเป็นหัวคนสีดำๆกลิ้งๆตามหลังมาติดๆ ห่างกันแค่ประมาณสามเมตร คุณสุนทรคิดถึงคำพูดของพ่อที่เคยบอกตอนออกไปหากบหาปลาตอนกลางคืนอยู่บ่อยๆว่า ถ้าเจออะไรห้ามพูดห้ามทักให้เฉยไว้เป็นลูกผู้ชายต้องไม่กลัวเขาทำอะไรเราไม่ได้ คุณสุนทรจึงได้แต่จิกมือลงบนเอวของคุณพ่อแล้วเอาหน้าซบลงที่แผ่นหลัง และเหมือนคุณพ่อจะรู้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังตามมาจึงพยายามปั่นให้เร็วขึ้นอีก แต่สิ่งนั้นก็ยังคงกลิ้งตามหลังมาอย่างไม่ลดละ เวลานั้นได้ยินแต่เสียงจักรยานกับเสียงหัวคนกลิ้งตามหลังมาตุบตุบตุบ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ คุณสุนทรนั่งเกร็งจนตัวสั่นไปทั้งตัว รีบเอาขายกขึ้นมานั่งขัดสมาธิกอดเอวของคุณพ่อไว้แน่น คุณพ่อปั่นจักรยานมาถึงทางเข้าหมู่บ้าน ถนนแถวนี้ยังพอมีแสงสว่างจากตะเกียงเจ้าพายุที่ห้อยอยู่ตามหน้าบ้านเรือน เสียงกลิ้งตามหลังมาก็เงียบหายไปเหมือนว่ามันจะหยุดอยู่แค่ตรงทางแยกทางเข้าหมู่บ้าน คุณสุนทรจึงรู้สึกชื่นใจขึ้นมาบ้าง คุณพ่อก็พูดออกมาเสียงดังว่าโอ้ยเหนื่อยจริงๆจึงได้เข้าไปขอน้ำดื่มกินที่บ้านของคนรู้จัก เพื่อนของคุณพ่อก็ถามว่าจะไปไหนกันเนี่ย คุณพ่อตอบไปว่ามาเยี่ยมลุงกับป้า แล้วคุณพ่อก็หันมาถามคุณสุนทรว่าเมื่อตะกี้เองเห็นอะไร แต่ตอนนั้นคุณสุนทรยังไม่หายจากอาการช็อกจึงไม่กล้าพูดอะไรคุณพ่อจึงบอกว่า ข้าได้ยินตั้งแต่ตอนที่ปั่นจักรยานผ่านหลังวัดแล้วล่ะแต่ไม่อยากหันไปดู สักพักก็ได้ออกมาจากบ้านของเพื่อนของคุณพ่อแล้วปั่นจักรยานต่อไปจนถึงบ้านของคุณลุงคุณป้า คุณพ่อก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เจอมาให้ฟัง คุณลุงบอกว่าคนแถวนี้โดนกันเรื่อยแหละพวกเองยังดีที่เห็นแค่หัวบางคนเห็นเป็นลำตัวคลานตามหลังจักรยานมาก็มีจนนอนจับไข้หัวโกนไปหลายคนแล้วล่าสุดเห็นคนหล่นจากต้นไม้มากองอยู่ข้างหน้าเขาก็คิดว่าคนจะฆ่าตัวตายพอวิ่งไปดูใกล้ๆกลายเป็นศพขึ้นอืดที่ตายมาหลายวันแล้วก็วิ่งหนีกันจนป่าแตก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณสุนทรได้พบมาเมื่อวัยเด็ก